น้อมอัญเชิญพระรัตนตรัยในโลกสาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วเขตขามวิสัย โปรยประพรมสิ่งทิพยพร สู่มาลัย ถวายชัยมงคลขวัญกตัญชลี ขอพระองค์จงทรงเกษมสราน เคียงภูบาลจอมบดินทร์ปิ่นเกษี เป็นร่มเกล้าเหล่าไพร่ฟ้าทั่วทาตรี สดุดีนวมินทรามหาราชินี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุรพลลิขิตปัญญาวัฒน์ประธานชมรมผู้สูงอายุ พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลสระบุรี